โอเคเนาะก็สาววิเนจจอมบอดาละวิญญีญีจอมบอดาตาวิญญีญีอ่ะแกอคครเวราเดจจอมบอดานะอะเวดาเจ้าเทพกะครมสุดดบเปราทอมบุตะครูเวดาบังบังดาดิเลอเวกเหเวละอมูยกไปช่วยไม่ได้ไม่เจออยู่เก็นน่ะนี่เนาะตะครูอะเนี่ยเวรป่านน่ะมีอุตติกะนี่ตะกดะครูจะไม่ซะเวรปัดดูฉาดิจีนะวะฉาจะเล่นปัดดูฉาดิออตุเกย โอเคเยอะกาววเลยะกามสาววเนาะไดมอนดแบนถ้าสาวิจ okay. ยื่เยะกนหามือหนาเนาะยอะออรกว่าตบลบลอเด้อฝัดอกเลยยช่งมนอุกวกกับปาเนาะถ้ตาสาววิยื่เยอะกันหน้าผ้ามือาในเย่สาวิเมจะบ้ากันเลยว่าอะไรตุลลุบอในกันหน้ามือเนาะเย่สาวิอุบลอเาเวลาจะบอกช่วงมันเลยสาวิเขอเสจะจอดจัจ้านนะปกมือ็จก็ราวันสัต์นี กูยัไม่พส่าวเลยาคนอาจจะทำผิดดีจะเจาดอกกส่วิสก็ืสัญญาบางคนะโพสตข้ออเลยเาเจ้รมาเลยสาวิสาสาวิเลิเกินะเจ้าดิจะจดจริงจริงยายาก้นนั่จิตสัหกันเลยเจ้าสาวิสเฉะนั้นก็ต้ข่าย่สาวินหน่อเนาะม่ม่่อนน่อย่างโอเคกว่าหาใส่ะ Jesus a pagoda otokhi bato homi ho chi pa me tui pa ga ကမေဒလောနေပါလမမေချရာလပအာဂာနညာအခီရယာ